โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Queen of Bounty นะครับผมของค่าย พี จี นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เอาทุนมาที่ เจ็ดร้อย นะครับผม เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้จะแตกดีหรือเปล่านะครับผมจะเข้า scatter จะเข้า free spin ดีหรือเปล่านะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ แล้วก่อนอื่นนั้นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม มาครับ scatter อีกตัวเดียวนะครับผม scatter สามตัวจะเข้าสู่ free spin นะครับผมเข้าสู่ feature free spin ทันที ไม่มานะครับผม ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมเทอร์โบเลยแล้วกันนะ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับผม เรามาดูกัน เรามาหาเกมที่แบบเกมเก่าๆนะครับผม เกมเก่าๆนะมันจะแตกดีหรือเปล่านะ จะไหลดีหรือเปล่า เรามาดูกันดีกว่าเนาะ ไปครับ เออ หน้าแพงสุดนะครับผมก็คือหน้าของกัปตันนะครับผม สวยงามครับ จังหวะนี้คูณห้าเข้าไปครับ เกมนี้คอมโบก็จะคูณไปเรื่อยๆนะครับผม สี่ร้อยนะครับ จังหวะนี้ นิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอครับ ไม่ต้องการเยอะครับผมวันนี้ขอแค่แบบนิดๆหน่อยๆพอ อ่าเออ คิวไหลครับ เอไหลไป ยังไงต่อครับ ไม่ไหลนะครับผมตอนนี้ก็ได้มาพันหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับ Q ต่อ สวยงามครับผม K ว่ายังไง K ไปต่อนะครับ A ไหม สวยครับ Q ไหลต่อครับแบบนี้ เออ ร้อยยี่สิบห้าครับผม เออ ไหลไปอีก โอ้โห โอ้โห แถวเดียว เมื่อกี้อยู่คูณห้าด้วยอ่ะ ถ้ามาแบบเต็มแถวนะ โอ้โห คูณร้อยห้าสิบเลยมั้งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ มาครับ เรามาลุ้น scatter กันดีกว่าครับ เรามาลุ้นเข้า free spin กันดีกว่า ซึ่งใครที่เคยเล่นแล้วก็จะรู้นะครับผมว่าเข้าสู่ free spin มันจะมีหน้าให้เลือกนะครับผมว่าจะเล่นกี่ spin นะครับผม ซึ่งจะต่างกันกับของกัปตันนะครับ กัปตันนั้นก็จะไม่มีให้เลือกนะครับ แต่ว่าคือจะเริ่มจาก คูณไปเลยนะครับผม คูณ คูณเท่าไหร่นี่แหละ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเล่นกัน แต่วันนี้ขอเกมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาเล่นกัปตันให้ดู ยังไง ยังไงครับ คิวไหลต่อครับแบบนี้ เออ แผนที่ไปต่อครับ สวยงามครับ ยังไงคิวไป โอ้โห ไม่ไปสักอย่างนะครับผม ค่อยๆเบ็ด ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ใจเย็นๆนะครับผม อย่าร้อนเหมือนอากาศนะครับ รู้ว่าช่วงนี้นี่อากาศร้อนมากนะครับผม แต่ว่า จิตใจเราต้องเย็นนะครับผม อย่าร้อนตามสภาพอากาศนะครับ ไม่งั้นนี่ มีโอกาสที่จะหมดตัวแน่นอนครับ มันก็มาดีอยู่นะ <laughs> แต่มันมาแบบทีละนิดทีละหน่อย โอ้โห สองตัว มาสักทีเถอะเฮ้ย คิวไหลต่อครับ ไม่มีอะไรไปต่อนะครับผม ลุ้น scatter สามตัวนะครับ เพื่อจะเข้าสู่ฟีเจอร์ free spin นะครับผม ตั้งแต่หมดสงกรานต์มานี่ผมรู้สึกว่าแบบ จะได้น้อย <laughs> ได้ทีละนิดทีละหน่อยนะ แต่ก็ถือว่ายังได้นะครับผม เออ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ไม่ได้เสียไม่ได้ อะไรนะ ไปครับ เดี๋ยวผมขอออโต้เลยแล้วกันนะครับผม
Nice. Great job.
ยังไง มาแต่ตัวเดียวทั้งนั้นเลย มาให้หน่อยเถอะวะ เข้าให้หน่อยเถอะ ห้านาทีกว่าแล้วนะ ยังไม่เข้า free spin เลยจะหกนาทีอยู่แล้ว
Nice.
ไม่ไหลนะครับ ยังไง ยังไง ลงมาเถอะ สวยงามครับผม เรียบร้อยครับ เข้า free spin เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม scatter ครบสามตัวนี่คือเข้าสู่ free spin ทันทีนะครับ มา นี่ มันจะมีให้เลือกนะครับผม ก็คือ ยี่สิบ หมุน สิบ หมุน แล้วก็ ห้า หมุนนะครับ แล้วตัวคูณก็จะต่างกันไปนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้เลือกเอากลางๆนะครับผม เพราะว่าการหมุน spin นั้นก็จะไม่มากไม่น้อยนะครับผม ส่วนเรื่องการคูณนั้นก็
Great job.
ก็ได้อยู่นะ เออ ถ้าเผื่อ combo ได้สัก สี่ห้า ครั้งอ่ะ คูณ ยี่สิบ เลยนะ แต่ถ้าเผื่อแบบหมุน ห้า ครั้งอ่ะ คือผมเคยลองแล้วมัน มันมีโอกาสที่จะ fail เยอะมาก แผนที่ไป โอ้โห แผนที่หายไปนะครับผมไม่เต็มช่องนะ ถ้าเต็มช่องเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องเลยล่ะ
Nice.
ตอนนี้ยังได้อยู่ สามร้อยนะ โอ้โหเอ้ย อีกสักตัวไหมอ่ะ อีกสักตัวไหมเอา ไปต่อไหม ไปต่อไหม ยังไม่ได้ไปต่อนะครับ เคไหลครับแบบนี้ เออ ไหลต่อไหมเอ่ย ไม่ไหลนะครับผม ยังไง เออ
Excellent.
ไป ไหลไปอีกไหม ไหลอีกไหม ไม่ไหลนะครับผม สองร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับผมกับอีก ห้าสิบ ตังค์นะครับผม โอเค ก็จบ สิบ สปินนี้อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสอง บาทกับอีก ห้าสิบ สตางค์นะครับผม นะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปรับเบทเลยแล้วกันนะครับผม ปรับขึ้นสักหน่อย มา ไปสักเบทยี่สิบแล้วกันนะครับผม มา มาดูกันดีกว่านะครับ ออโต้สักสิบครั้งไป
Nice.
มาดูกันครับว่าจะเข้าหรือเปล่านะ free spin เออ ไปต่อไหม ไม่ไปต่อนะครับ คิวไหลครับแบบนี้ ยังไงต่อ โอ้โห เป็น เป็น K นะ ไม่ใช่ A
Nice.
มา เทอร์โบ ไปเลย มาเลยเถอะวะ ยังไง โอ้โห มาทีละตัว เอาเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ เข้า free spin เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม เลือกกลางๆไว้จะดีที่สุดนะครับผม เพราะว่าการคูณนั้นก็ไม่มากไม่น้อยนะครับผม แต่ถ้าเผื่อ combo ไหลยาวๆเนี่ยก็คูณยี่สิบเรื่อยๆนะ อุ้ย ลิ้นพันกันไปหมดแล้วผม หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมเปิดมา แผนที่ไปต่อครับ เออ สองร้อยสี่บาท โอ้โห ปืน ปืนหายช่องแรกปืนหาย ยังไง โอ้โห สวยครับ จังหวะนี้ สองร้อยสิบบาท ไปต่อไหม ไม่ไหลนะครับ สามสปินสุดท้าย ว่ายังไง สุดท้ายครับ โอ้โห ก็ได้มาที่หกร้อยเหมือนเดิม <laughs> โถ่เอ้ย อืม สักทีดีไหมเนี่ย สักทีดีไหมเนี่ย มา ขอสักทีหนึ่งเถอะวะ เอา ต่อเนื่องครับผม โอ้โห มา ตรงกลางเหมือนเดิมครับ สิบสปินนะครับผม ไปกันครับ ขอ สองพัน เถอะ เอา ให้ไหม สองพัน เนี่ยอะ สองพัน พอเลย อีกร้อยกว่าเนี่ย อีกนิดเดียว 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 ขอละ โอ้โห ยัง ห้าสปินสุดท้าย ไหลไหม โอเคครับผม ก็ สองพัน เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็เอาแค่นี้แหละ พอหอมปากหอมคอครับผมมารีวิวให้ดูนะครับผมว่าหน้าตาเกมนี้มันเป็นยังไง การเข้า free spin นั้นเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็จะเป็นเกมที่ยังไหลดีอยู่หรือเปล่า ซึ่ง Queen of Bounty เนี้ยเป็นเกมที่แบบอยู่มานานมากนะครับผม เอาล่ะ ก่อนจะจากกันไปนั้นผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง sub ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า